เจอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่ลิเวอร์พูลออกมายอมรับว่าเกมที่บุกไปเสมอฟูแล่ม 1-1 ของรายการคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศ ทัพหงส์แดง โชว์ศักยภาพได้ไม่เต็มที่ แต่ยังมีสิ่งที่ดี เพราะยังมีโอกาสเข้าชิงทุกรายการ การผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศถ้วยลีกคัพของลิเวอร์พูลหลังจากเอาชนะฟูแล่มได้ในเกมที่สนุกและเข้มข้นนั้น เป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่น่าจดจำสำหรับทีม และแฟนๆ โดยเฉพาะการกล่าวของเจอร์เก้น คล็อปป์ที่ชื่นชม ปฏิกิริยาของนักเตะในห้องแต่งตัว และความยอดเยี่ยมในการทำงานหนัก ความสำเร็จในการเข้าชิงชนะเลิศถ้วยลีกคัพครั้งที่ 14 ของลิเวอร์พูลนั้นไม่เพียงแต่เป็นสถิติที่สูงที่สุด แต่ยังเป็นการยืนยันถึงความมั่นคง และศักยภาพของทีมในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นี้ คล็อปป์ยังเน้นย้ำถึงความสำคัญของการผ่านเข้าชิงชนะเลิศ และการเตรียมตัวสำหรับเกมถัดไป โดยระบุว่าแม้จะมีความสุขกับการผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศ แต่ทีมยังต้องมุ่งมั่นในเกมที่จะตามมา การได้เล่นในสนามเวมบลีย์ซึ่งเป็นสถานที่ที่วิเศษสำหรับทุกทีม นับเป็นโอกาสที่ดีสำหรับทั้งทีม และแฟนๆ ในการสัมผัสประสบการณ์ที่น่าจดจำในรอบชิงชนะเลิศ ท้ายที่สุดคำกล่าวของคล็อปป์และความสำเร็จของทีมในการเข้าชิงชนะเลิศถ้วยลีกคัพแสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งและความมุ่งมั่นของลิเวอร์พูลในการคว้าชัยชนะและคว้าโทรฟี่